แท็กซี่ออกไปเรียบร้อย
เออ
ไอ้นี่มันไม่ใช่ Bearcat หรอ
ไม่ใช่นี่ไงลำนี้
Bearcat
ก็ได้ได้พี่จะเอาลำนี้บินไหมล่ะ
Thunderbolt หรือเปล่า
เอาได้หมดมา
Thunderbolt มันกลม
ได้หมดอยู่แล้ว น้องชายนะครับบิน Diablo นะครับเป็น
ไม่ใช่พวก Bearcat หรอ
Kintec ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับเป็นเครื่องบินประเภท
เดี๋ยวตามไปหาก่อน
สาม ดี Jet นะครับ ก็คือมีเวกเตอร์ท่อท้ายเนาะสามารถที่จะ เปิดปิดงวงหลังได้นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลอ่านะครับอ่าเราจะ take off ขึ้นครับ
เห็นใช่ไหมน้องชายเคลียร์นะ โอเคครับ ตัดหางไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ
ตัวใครตัวมันนะครับ
ตัวใครตัวมันนะครับ โอ้ ดูเสียงตัดอากาศนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ามาแล้วครับเปลี่ยนแบตมานะครับ มาแล้วนะครับ
อาจารย์โดนแข่งไหมเนี่ยตัดหางอ่ะ
แข่งจ้า
โอเค
แต่มันเริ่ม drop แล้ว แต่ถ้าช่วงบ่ายๆสัมภาษณ์เนี้ยก็สัมภาษณ์ที่ดี
พี่แบงค์ครับอันนี้เปิดทอด เบรกทัชยังครับ
ยังครับยังครับเดี๋ยวรอประมาณสักหนึ่งนาทีถ้าพี่จำไม่ผิดอีกหนึ่งนาทีให้น้ำมันเหลือประมาณสักครึ่งถังครับผม
ครับผม มาเลยครับ invert
มันบินประมาณห้านาทีครับเมื่อกี้น่าจะได้ประมาณ สองจุดห้า นาที
invert ไดเอสเข้ามาครับ
อันนี้ยังไม่เปิดท่อท้ายนะครับ
สวยงามมากครับ
ไนเอทแม่งแบงค์มาแบงค์เหมือน สาม ดี เลยครับไม่มีเอียงปีกเลยนะครับตรงเป๊ะนะครับ
เข้ามาอีกหนึ่งรอบครับ slow pass ต่ำอีกต่ำนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหสุดยอดมากครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวลงพื้นนะครับน้องชาย
มาแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเปิดท่อท้ายช่วงหลังนะครับ ผมว่ากำลังจะเปิดท่อท้ายนะครับ น่าจะใช่
เอาเปิดแล้วครับ ตามอ่าสมมติจะตามนิดนึง นะครับลงมานะครับมา hovering ด้านหน้านะครับ
น้องชายมาใกล้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับรันเวย์เคลียร์มากนะครับ
สวยงาม
นิ่งจัดนะครับ นิ่งจริงครับ
ครับทำเตรียมกล้องครับเตรียมกล้องครับเตรียมกล้อง
ที่ตรงกลางเลยครับ
นะครับ
มาครับมาครับ
นี่
เลยไปนิดหนึ่งครับ
เลยไปนิดนึง
ขอเชิญตบมือให้น้องชายเลย
ขอเสียงปรบมือกับน้องชายนะครับ
มาครับตัดหาง